ตามที่พระศาสดา ยกตัวอย่าง และตรัสไว้ ไม่ใช่มาเอาการผสมของคำว่าคำนี้บวกคำนี้เป็นอย่างนั้นคำนั้นบวกเพราะเอาคำนี้มาสมาสคำนี้สนธิคำนี้ไม่ใช่ ต้องดูจากพระสูตร เพราะหลักการของพระศาสดานั้น พระองค์ใช้การเชื่อมคำของพระองค์ นะหลักการบาลีไวยากรณ์อะไรไม่มี นะมนุษย์มาตั้งขึ้นทีหลัง พระศาสดาให้ทรงจำคำพระองค์อย่างเดียว แล้วเดี๋ยวคำจะเชื่อมกัน หลักการนี้ศาสดาใช้ ในการตรวจสอบพระธรรมวินัยของพระองค์ ความถูกต้องในคำของพระองค์ ซึ่งเรียกว่าหลักมหาประเทศสี่ หลักมหาประเทศสี่ใช้ได้กับสัมมาสัมพุทธะผู้เดียวเท่านั้น เพราะเหตุผลว่าคำพูดของสัมมาสัมพุทธะเท่านั้นที่เป็นระเบียบแห่งถ้อยคำ สอดรับไม่ขัดแย้งกันทั้งชีวิตตั้งแต่คืนตรัสรู้ถึงคืนปรินิพพาน ซึ่งไม่มีสาวกคนใดทำได้หรือใครในโลกธาตุนี้ทำได้ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าแล้วไม่สามารถทำคำพูดได้สอดรับไม่ขัดแย้งกัน เพราะคนที่ทำได้อย่างนี้จะได้รับการขนานนามว่าตถาคต